อ่าอ้าอ้าไปได้พวกแกไอ้แป้งโยคินรัศมีวงกลมโอ้ไอ้ตายดิ เดี๋ยวอะไร ว่าแล้วว่าต้องโดนควบคุม อ่า ฉันรู้สึกสบายมากเลยอ่ะอ้า หยุดดิไอ้พวกแป้งโยคินรัศมีวงกลมหยุด ลาก่อน ลูกพี่เป็นอะไร ไอ้ยให้ตายสิไอ้แป้งโยคินรัศมีวงกลมตายซะ อะไรเนี่ย สวัสดีฮาฟู อันนี้ไปครับ นาฬิกาเนี่ยนะ ไอ้แป้งโยคินรัศมีวงกลมมันมาไม่หยุดเลย มา หยุด เอออย่ามา รีเซ็ตเวลาก่อนแล้วไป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  นายเป็นไรไหมเพื่อน นี่ นี่นี่ ไอ้พวกแป้งโยคินรัศมีวงกลมอ่าก็ถือว่ากลับบ้านแล้วกันนะ เตือนเวลา เออมันน่าจะอร่อยมากเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้า ในที่สุดเราก็สามารถกำจัดไอ้พวกแป้งโยคินรัศมีวงกลมได้แล้ว มานี่เลย ไปเลย โอ้ ไม่ผมขอไม่ไป มาแล้ว อะไรวะ เวลากำลังเดินอยู่นะ ขอหน่อย ขอสักทีหนึ่ง อ๋อเราลืมแจกนาฬิกาให้พวกนั้นดีกว่า โอ้แกคงรอฉันเลยนะ เอ่อ อ่าฮ่าฮ่าพวกแกจะหนีไปไหน ไอ้พวกแป้งโยคินรัศมีวงกลมมันมาไม่หยุดเลยอะไป แป้งโยคินรัศมีวงกลม บูบีบูบีบูบี ไอแคทมาได้ไง สวัสดีครับ โอ้ my god ดอกไม้ค่า เย้ ฟื้นคืนชีพได้แล้ว ขอดูหน่อยสิ ไม่อย่ามายุ่ง ไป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 ไกลๆ บู บูบู ฮะ ไอ้ตายสิ ฮะ ฮะ แน่จริงก็เรามาช่วยคุกคอกแมนเนอะ นั่นไง พิซซ่า ขอสั่งพิซซ่าหน่อยดิไททันคอกแมน เออ ฮะ เดี๋ยวนะฉันไปอยู่ตรงนี้ ฉันจะต่อแกสุดๆฉันปล่อยแกไปแล้วไม่ใช่เหรออ้าวนี่แกลืมหรือเปล่า อ้าว มาแล้ว พิซซ่าถาดใหญ่มาส่งถึงที่เลย น้ำมนต์ไหม ผีแป้โยคินรัศมีวงกลมวะ แน่พวกแกคิดว่าแกเป็นใครฮะ นี่นะ เออ ดูท่าไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักเข็ดแฮะ ได้เวลาแล้ว ที่ฉัน จะได้เอาแกมาเออเออ ฮะ เอา ฟองอะไรเนี่ย แกคิดว่าแกสามารถเอาชนะข้าได้เหรอ เอ้ยข้อห้ามมากวนเชฟตอนทำอาหาร ลุกค่ะ เออเออไม่ตายสิ เห็นไหม ข้าแค่สอยเจ้าตัวแค่เนี้ยเอออะไรเนี่ยไม่นะไม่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 โอ้ยไม่โอ้ย ไม่ ไม่ฉันไม่อยากกินส้มตำอะไรนะส้มตำมันเป็นของอีสานเลยนะ ใช่ แน่จริงก็ทำอาหารให้ข้าสิโอ้โหพิซซ่าจานใหญ่โอ้ ขอบคุณมากเออ เออ ฮะ โดยเมื่อมันมาเพลก็ต้องสั่งสอนไม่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  วี ไอ พี เลยนะลูกค้าน่ะ อ้าวเหรอ งั้นเราควรจะต้องปิดร้านเร็วไปหน่อยใครจะอยู่ก็อยู่ไปไม่อยู่แล้ว อ้าวก็กจะขอชิมซะหน่อย เอายายหนีไปไหนอะ เฮ้ยสกิปดิสกิป จ่าเชฟนั้นอยู่จะตายอืมอ้าว ฮะ นี่นะฆ่ามาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เอิม เดี๋ยวฉันลอง โอ้ โอ้ ไปยกขึ้นรัศมีวงกลมโอ้ยเฮ้ย นอนได้กัน อ่า เออ โอเคดี อ๋อเออเออโอ้ยฉันเป็นบ้าอะไรเนี่ย หนีเถอะเพื่อน อ่า อ่าอ่า อ่า ใครมาทำลาคล็อกแมน คนนั้นมันต้องไม่เหลือซากเลยสักชิ้นเดียว โอเคถ้าแกอยากไม่เหลือซากแม้แต่ชิ้นเดียวแกก็มารอดิข้าจะเลือกให้แลพิเศษเหล็กไปเลย เฮ้ย แลไม่ใช่แกเว้ย เขาบอกแล้วไงว่าแกไม่ใช่แล นี่แกคิดอะไรของแกอยู่โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ไททันสปีกเกอร์แมนถึงฐานทัพแล้วตอนนี้เขาเออ ไม่ต้องพูด อ้าวนี่ อันนี้เอาเปปเปอโรนี่ไป อาหารไร้คุณภาพ อ้าวไปเลย เออ เชฟขอกินอะไรหน่อยหน่อยสิโอ้ยโอ้ย เออไหนตัวปัญหา ไม่มี สวยแล้วเวลาจะหมดอ๋อหมดแล้วเว้ย Surprise motherfucker เนี่ย เออ อ๋อ โอ้โอ้ เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อเชฟไปเยี่ยมเชฟอ๋อ อ๋อไปไปมันเจ็บอ๋อโอ้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าว สวยแล้ว โอ้โหดึงมาแค่ตัวแต่ดึงมาทั้งหัว ขยี้นี่ได้ปะ โอ้เออเออเออ เออ ขอโทษทีนะ นี่แน่นะครับข้าจะ เออมาแล้วเว้ย นี่อะไรกัน ฮะฉันหาอะไรหรอ มาเลยไททันคาเมล่าแมนเออ พิซซ่าไม่ใส่สับปะรดนะเว้ยอ๋อ โอ้เออ เละ อุ้ยหักเลย อ๋อให้ตายสินำมันกลับไปที่ฐานทัพ แป้งโยคีนันรัศมีวงกลม นี่แน่ นี่แน่ อะไรไม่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  ตายไปไปไป <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ ลาก่อนนะครับ โอ้ ผมต้องไปแล้ว โอ้ โอ้ ประตูมันเยอะจังเลยวะ มาแล้ว โอ้ นาย นายคงไม่ตายใช่ไหม ฉันยังรอนายนะท่านนาย เดี๋ยวผมรอเอง ขี้จะแตก เออเขาตัวใหญ่เกินไป ฮะ ขอบคุณ เอ้ย ฮะ กลัวเข้าหน่อย <gasps> ยังไม่ตายเหรอ โอ้ แม่ชนหน่อย โอเคเลยล่ะ หืม ไททันคอกแมนแพ้แล้วนะครับ หมายความว่ายังไง แน่จริงแกก็ปล่อยข้าดิเดี๋ยวฉันจะ หมอมันเดี๋ยวนี้ว่ามันเอา เออ คนบ้าอะไรว่าจะทรยศผ่านประตู ย้อนหน่อย จะบอกได้ยัง คนบ้าอะไรจะทรยศผ่านประตู บอกได้ไหมโอเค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  ฉันก็เขียนเท่าที่ฉันรู้ แล้วตอนนี้ฉันปล่อยฉันไปได้ยังไง อ้าว โอ้ โห อันนี้ผมรู้ ว่าใครสามารถช่วยได้ บ้าบอย นี่ ไปไกลๆอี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 โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ้า ตายป่ะ ฮะ เออเออ Skibidi มาแล้ว Skibidi เหรอกำลังจะตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พันธมิตรของพวกผมเอง สวัสดี ไปได้แล้วไปได้แล้วครับไปได้แล้วครับ และไอ้ดินที่มันลอยอยู่กลางอากาศคืออะไร ไปอ่ะนะ เอ่อนี่จะให้พวกฉันยืนอยู่ตรงนี้นานไหมเนี่ย เอ๊ะยังไงข้าก็ต้องกลับมาในตอนที่เก้า เออ นี่อย่าบอกว่าใน episode เก้าเขาต้องตายอีกแล้วอ่ะ เอ้า เออมันพูดถึงอะไรของมันวะ เงียบเงียบ โว้ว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 ทิวแม่ พื้นมันสั่นอะ จอดลงมาครับ มาแล้ว เกือบตายเลยนะ ฮะ ถอยหน่อยถอยหน่อย สวัสดีฮะ โอ้ ไอ้ขี้เลยอ้าวไม่มองตัวเองสภาพตัวเองเลยเหรอแม่งตัวไปสวมโอ้โอเคเออ โอ้โห นี่ไหนแก หมัดยางยืด หมัดโซยืดประเภท อ่า เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จ้าจะได้จบแล้ว ทำไมทำงานใหม่วันแรกเป็นยังไงบ้างเดเดเด ไปแล้ว ให้ตายสิ ฮะ กิบิดิกิบิดิอ๋อโอ้ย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  นี่แหละ เออ เอา เอา หาหาหาเฮ้อ กิบิดิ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 ไอพวกไอโยกีนะรัศมีวงกลมเลย เหรอเราทำยังไงดีเบลแมนเดี๋ยวนะ นี่ ไอคิวพันกว่า โอ้โหสู้แล้วนะมั้ง <laughs> ฉันจะตอกแกสัสๆ <laughs> ตอกไปแล้ว ระวังด้วยมีการว้าของทีวีแมน ฮะมันหมายความว่ายังไงแค่โคตรกลัวเออ กิบิดิกิบิดิกิบิ เวลากำลังเดินอยู่นะครับ รีบฝ่าดงไอ้แป้งโยคินรัศมีวงกลมเลย โอ้โห เออ เออมา โอ้โหโอ้โห เนี่ย มันเสียมันเขี้ยวอ่ะ มันฆ่าโรเบิร์ต เออ เอ้ย fuck you โอ้ยใครจะไปไหนถ้าถ้าคาเมล่าแมนนี่ไหนจับฉันไม่ได้เหรอเออ อีอยู่ไหนลูกพี่โอ้โห โอ้ยโอ้ย จับได้แล้วอุ้ย อยู่เดี๋ยวนี้ไอตัวปัญหาอยู่ไหนวะ โอ้ไม่มีโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาจะไปไหนจะไปไหนไม่ให้ไปหรอกครับ มือ ไป โอ้ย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  ว้าล้างเลยเหรอ ใครมาทำกับไททันคอกแมนแบบนี้วะ เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้มันนักนะ ช่วยด้วย หน่วยนะแก นี่แน่นี่แน่ ไปยาวยาวเฮ้ยเอออะไรวะ อุ้ยอ๋อ อ้าวอ้าวโอ้อ้าวอ้าว ตายอย่างอนาถ อ๋อ เก่ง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  เอ้ยอย่าเบื่อเสียเวลาเลยมาชุบท่านคอปแมนกันดีกว่า โอ้ยหวังว่าคงได้ผลนะ เยี่ยมไปเลย ได้ผลได้ผลแหละ โอ้ยโอ้ยเหมือนมีแม่เหล็กมาทางนี้เลย <laughs> แต่เวลาที่ตัวเองยังฉันจะต้องออกหรอกอะฮะโอ้ย แกจะไปไหน นี่นะ โอ้ย โอ้ย <laughs> แกจะทำยังไง เออถ้ายิงเมื่อไหร่ต้องเผา นี่แหละไม่โดนแล้วเว้ย ต้องเผา เออแฮ่ นี่แหละ มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อลืมไปเลยว่าไฟห้ามโดนแม่เหล็กดีวะ อ้า โอ้ย เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ เนี่ยตามสภาพเลย โอ้โห ไททันคอกแมนไปว่ะโอ้ยแล้วนายกินอะไรมาหนักจังเลย โอ้โหไททันคอกแมนอยู่ไหนความบรรลัยอยู่ที่นั่น เออเออ ไอโยผม Elite Cameraman ยินดีที่ได้รู้จัก Elite Cameraman เฮ้ยไอโซ Toilet ฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่นะโอ้ นี่โอ้ โอ้ ฉันว่าฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย เย้ เย้ อ่า เย้อ้าวเฮ้ยแกไม่ไหวแล้วนะ นี่นะโอ้ยอะไรวะเนี่ยสุดโอ้ บินเออโอ้ย ปล่อยออกไปปล่อยฉันออกไปเออเออ ปล่อยไปนะเว้ย ปล่อยฉันออกไป โอ้ยโอ้ยมันมันเหนื่อยจังเลยฮะ ไปได้เลย นี่แน่ ปล่อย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 ฉันปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉันระวังด้วยนะ ปล่อยปล่อย เบื่อเบื่อ โอ้ย ออกไปได้สักที เป็นยังไงบ้าง อะไรวะ ไปเลยนะ นี่ฉันทำอะไรลงไป ไม่ ฉันยังไม่รู้เลยสักว่าฉันทำอะไรลงไป เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเออ สวัสดีสวัสดีเออแก ยังมาทำความรู้จักกันใหม่หน่อยได้ไหม ถ้าแกยังไม่ตายอ่ะ ขอมาทำความรู้จักกันใหม่หน่อยนะ สวัสดีครับฟู ฮะ ไอ้พวกนี้ดิ ยิงแม่งเลยโอ้ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย โอ้ยนี่สุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้เอา เออ เออโอ้ลูกพี่กลับมาแล้วสินะ โอ้ยสุดๆไปเลย เฮ้ยนาย ลูกพี่แล้วพวกนั้นล่ะนายกลับไปพักก่อน เดี๋ยวฉันอ่ะ จะจัดการพวกมันเอง ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าฉันทำอะไรลงไป อ๋อ เออมีข่าวข่าวข่าวดีครับคุณจะเลือกอันไหนครับ โอ้ยนายจะมีเวลามาเล่นมุกนี้อีกเหรอ เฮ้ยท่านคอกแมน นี่ฉันทำนายเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฮะ ใครวะน่ะ ไททันทีวีแมน นี่นาย โอ้ วิ่ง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  อ้าว ขอโทษทีนะพอดีมันหลุดแบบนี้อ่ะ นี่นะ พี่เบิ้มของเรา เอ้ยเหมือนเรามาถึงแล้วนะอ้า เอาละนี่เนี่ย ไปเลย โอ้ย นี่แหละ ดี ข้าจะเตะเออ ฉันจะตอกแกเสือไม่มีทางฉันจะฆ่าแก เอะ ออกอ้าวไม่นะเพื่อนโอ้ย เออ เออ โอ้ลบเวสเออไม่นะเพื่อน ริก ว้า เออ เหรอตรงนั้น มันตีไหม โอ้โหโอ้ยแก สกิบิดี้มาขับรถไปได้ด้วยเหรอ เอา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  เอาสวยเลยไง แล้วแก อ่า ระเบิดเวลา โอ้ เอออ๋ออ๋อ อะไร สกิบิดี้สกิบิดี้อ้า เออเออ เออเออเออ นี่แน่ กูจะชักโครก อืม อะไรวะเนี่ย เออไปอ่ะ เออ เออ เออสวัสดี สวัสดีผมคืออีลิทคอกแมน เอ่อ มันอะไรกันในหนังสือเนี่ย หากมีผู้รู้เห็น เออ โอ้ ขอโทษ